ไม่รู้ไม่รู้เพื่อนมาไกลขนาดนี้ไม่รู้หนีก่อน
โดนหมด
คนน่ากลัว
โดนอะไร
<laughs> เฮ้ยเราทำอะไร
หรือทาง ทางออกวะหรือทางเข้าวะ
เออทางเข้า
ทางออกเปล่าวะ
อ๋อใช่ทางเข้านี่หว่า
เรากลับทางเก่าเหรอ
เออเดินกลับไปเดินมากลับมาเริ่มต้นเออใช่ โอ
เราต้องหาดาบเอ็กคาลิเบอร์สองเล่ม
้ ใช่
แล้วเราต้อง
เราจะไปหา
แนะนำเราต้องหาดาบของเซเบอร์หนึ่งเล่มดาบแล้วก็ดาบของอ่า
เร็ว let's go ตามมา
ของอาร์เชอร์อีกหนึ่งเล่ม ไม่สิดาบอาร์เชอร์มีสองอันอยู่แล้วไหมวะ
เพื่อน
เนี่ยต้องไปหาดาบของคิริโตะให้ได้ใช่ไหมพวกเราต้องไปหาดาบของคิริ
เพื่อน ไม่รู้ตัวอะไร
โอ้ยเขาเจอผีมันก็มาเขาเจอผีเข้ามาหลอกในย่าแต่แต่
ไม่รู้จัก คิริโตะตัวอะไร
มาเอามันเป็นตัวที่มันใช้สองดาบมันเป็นพระเอกของเรื่องคิริโตะ
ไม่รู้จัก
ใช้สองดาบ
ฉันไม่รู้จัก
เขาเลยเป็นมันก็เลยเป็นมีมได้ไม่ไม่มึงไม่ต้องรู้จักก็ได้
ฉัน
มันแค่รู้อย่างเดียวมึง
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา โอ้ชิ
เอ อ
ติดติดติดอู้เอ้า เพื่อน
เขา
มันไปนู่น
ไปไหน
ตาย
ซันซันระวังมันมีตะขาบไล่ล่าตัวตายเหรอซันซัน
แล้วไปนู่นแล้ว
ใช่
ตายกูเทพกูหล่อเทพกูใช้โปรกูใช้ professional
ตัวตายเหรอกี้
ไม่กำลังเดินไปหามันอยู่เนี่ย
ไม่ไม่เดินเดินเดินกลับมาซันซันถือไฟด้วยซันซันเปิดไฟ
สวัสดีฮะ เอ อ ไอ้นั่น
เปิดไฟ กีวัดดี ไหนมันอยู่ไหน
ไอ้นั่นนั่น
ไหนเราต้องอู้สวัสดีครับ
เขาโดนไททันหลอกไปเมื่อกี้อ่ะ
หนีสี่รอยอะไร เฮ้ยเราเดินประหยัดพลังงานได้นะ เพราะมันเดินช้ากว่าเรา
อืม
ไม่โอ้ซันซันโอ้ยมันเดินเร็วกว่าเราวิ่ง
มันเดินเร็วกว่า
วิ่ง วิ่งอ้าวมันไปแล้ว
เฮ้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  เฮ้
อ้าวฮัลโหลอู้
จุกหนีจุกหนี
น่ากลัว ขี่เราด้วยอู้ มัน ไซจุก ว่ามันตามฉันนะทำไมมันไม่ตามซันซานะ
จุกเข้าไปในพุ่มหญ้า
กีตัวไหนตัวไหน
มัน
ตัวไหน
ไปเห็นพุ่มไม้
ตัวไหน
เออพุ่มหญ้า
พุ่มหญ้าไหนล่ะเขาซ่อนอยู่ในพุ่มหญ้า
กำลังซ่อนตัวอยู่
เอ้ยตัวแต่ไททันมันถ้าเกิดอยู่ในหญ้ามัน มันมันไม่มันไม่มันไม่มันเข้าไปนะ
สวัสดีกีเนี่ย
ฮัลโหล
ไปไหนต่ออ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ด่านนี้ puzzle เยอะกว่ากว่าด่านไอหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสามแล้วเนี่ย
เอ้ยรอเขาก่อน เขากำลังเข้าหญ้าอยู่
เฮ้ยเขาบอกว่าเพื่อนบอกว่ามีสองดาบมีดาบแล้วก็สองสปิริต ไปที่บ้านไปบ้านดาบนี่ปะไปบ้านมาบ้านดาบนี่ปะ
หุย
ไททันเข้าไม่ได้ โอ้ยเสียงเสียง เสียงกี่
นะ
เหมือนตะขาบมาว่ะ โอ้โน โอ้โน โอ้ยใช่
ไททันมา
ไททันมา
อากาศ
ไททันซานเตรียมตัวนี้
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาสิจ้าดูดูด็อกด็อก
Come on, come on, oh baby
ทุย
ไอ้ที่เสียงไทย
อ่าตอนนี้ยังเหมือน
เอาวันนี้เพื่อน
หมอบอกพานไปสักห้า
เพลงยังเก่านะที่เสียงไทยเนี่ย
อ่ะฮะ มีอะไรอะไรอะไร
คือหกแม่แม่พีเอส
อะไรกี
ใช่ค่ะอ่าหัวนี่จะมีไข้
อะไรอะไรอะไรมีอะไร
มา
คือ
ขนาด
ดูใหม่ดิ
อะไร
หมอเองกลับไปบ้านก็คือฉีดยาแค่คน
น่ากลัว เขาตกใจเสียงตัวมากกว่าเสียงผี
ฉีดยาแค่ไข้ แต่มันก็มาเยอะนะแล้วก็
อยู่ดีๆเมื่อกี้ตาขามันพุ่งมาอย่างเงี้ย
บวแถวเป็น ของคุณหมอเป็นอย่างนี้นะหมอ
อยู่ข้างหน้านี้เลยเหรอ
เออมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
เป็นบอก
เฮ้ยเสียงเสียง
ว่า
นี่ไง
ไททัน โอ้มันเดินไปละอุ้ยอุ้ยจะเข้าจะเข้า หนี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 ตะขาบตะขาบมาตะขาบมา
อ่าหมอเป็นอย่างนั้นหมอบอกว่า ที่เป็นอ้วน
พลังงานพลังงานธาตุนี่เราเยอะมากเลยนะพลังงานธาตุนี่มีเยอะมากเลย
หนี
แต่แต่ก็ไม่รู้ว่าเด็กจะ
เออเออดีแล้วดี หนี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 โอ้พลังงานหมดแล้วแล้วมันเติมเร็วพลังงานก็ขึ้นเร็วอยู่นะ
ประมาณไหนนะ เขาไข่ใหญ่
กีมาเร็วหนีกี
มีขนมบ้าบินกับขนม
กี กีเข้า
โอ้สปีด
เข้า
สปีดด้วย
เข้า
มันมันเตะเขารู้ว่ามันเตะ
จำชื่อไม่ได้
รีบเข้ายากกีรีบเข้ายาก
เพียนคุยกับจำอยู่เลย
มาเบน
อันนี้บ้าบินบ้าบินอร่อย
ไม่น่าทานแล้ววิ่ง ประหยัดเก็บพลังงาน
กินหมดไปกล่อง
โอ้เรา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 
กล้วยระเบิด
โอ้ไททันมา
โอ้
มันจะเป็นกล้วย
ไททันมา
ข้าวเม่าแล้วก็
จุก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 
กีอะจุกกี กีรอด้วย
อันนี้ขนมที่หากินยากสมัยนี้
จุกทำไมไม่บอกเขาสาเดินกลับ
เลยซื้อมาให้ดูว่าเนี่ยคือเขาเรียกว่าข้าวเม่าทอด
ไปไหนทางตัวไปทางซ้ายทางขวา
เขาอยู่ที่บ้านหลังเล็กๆอ่ะเออบ้านหลัง
ข้าวเม่า
ตรงไหน
เล็กๆอ่ะ
เธอเห็นแล้วกีไททันมา
เออบ้านเล็ก
เข้าใจไหมที่พูดเนี่ย
run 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 run
ดูสภาพมันชัด
run เฮ้ยเนี่ยดาบ แหมไป
ๆมาห้าว
อันนี้
ไปกลับ
ห้าวแล้วมาไปฟันไปฆ่าไท
คืออย่างนี้แต่มือเอาแล้ว
ดาบอยู่ไหนอ่ะ
ทันกัน
ตรงบ้านหลังเล็กที่เดิมมีคนเจอกุญแจปะกลับ กลับให้ไปบ้านนะปะได้เวลาเอาดาบไปให้
อุ้ย ก็เจอบูสปีริต
โอเคมาเลยมา
งานอินดี้ตัวไปตัวไปให้ดาบเลยนะเขาจะไปหาเขาจะสำรวจเพิ่มอีกนิดนึง
ไม่ต้องมาด้วยดีเราต้องมาด้วยกันเดี๋ยวเราตาย
ไปไป
ไปอันนี้
โดนผีเอเจ
กุ้งผีไม่เคยได้
ไปหาของเพิ่ม
ทำไง
ฉีดกับ
เขาไม่ได้หาดาบอีกเล่มหนึ่ง
เออก็ไม่ได้โดนฉีดนี่ก็แถวแถวแหววแหววอยู่แถวนี้แหละ
เดี๋ยวโดนผีเอเจทำไง
หากูกลัวอย่างเดียวเนี่ยพีเอเจเนี่ย
<laughs> ถ้าดาบฟันได้ป่านนี้แบบฉันจบเกมไปนานแล้วมั้ง
ป้าว่า คุณ มาเมาเล่นไปมาพูด
เบื่อฆ่า มากเลย กลับไปหาตัวแล้วกัน
เออ
ตอนนี้เขารอดจะหลงเขาว่าเขาหลงละ
แล้วบอกว่า ห้ามเล่นเกม
เฮ้ย ตะขาบอยู่ข้างหน้าแล้วพลังงานก็หมด
มา ตัวละ
ใจ
พอดี
อะไรเงี้ย
มาหาตัวแล้วให้ตรงที่เก็บ
พลังงานหมดแล้วตะขาบก็มา
แล้ววันนี้
เอาดาบไหม
ทำ
เกมนะเดี๋ยวจะใช้มือเยอะอะไรเงี้ยเจ็บกล้ามเนื้อนะ
เขาพลังงานหมดตะขาบมันมา ฟังด้วย
แล้ว ถ้าว่า
ช่วยด้วยมันมาแล้ว
โอ้จี
หมด ซ่อนในยาก ไม่พ้นไม่พ้น เฮ้ยช่วยหน่อยด
วางดาบเล่นไปิแล้ว
ทำไมต้องไม่มาด้วยกัน
ต่อไปเราต้องหาดาบสีดำเราต้องเจอดาบสีดำ
พลังงานเขาหมด พลังงานหมดมันมาแล้ว
เออเออ
เนี่ยเขาอยู่ที่บ้านหลังใหญ่แล้ว
เอาบ้าไปท่าน
เฮ้ยซันซานสวัสดี
ไปท่านมา
โอเคเขาปลอดภัยแล้วเขาได้ดาบแล้วเกือบตายเขาวิ่งมาหาซันซาน
จาก
เฮ้ย
เขา
นี้ใคร
ผีมา
ถือไอ้ท่านเหรอ
ไม่เอามันมีคนให้ดาบมันมีคนให้ดาบไปแล้วแล้วต้องไปหาดาบอีกอันอ่ะแล้วไททันก็ไอ้
ใครเจอปู ใครเจอ
เราต้องหาดาบสีดำอ่ะเราต้องหาดาบดำอ่ะดาบดำของที่โตอ่ะ
นี่นะ แล้วไททันมันซันซานระวัง
แล้วทำมาจากต้นไม้พันปี
โอ้เพื่อนอย่าล่อเข้ามาซันซานวันนี้ เขาเกือบตาย
แล้วเขาหาให้
เขาเกือบตาย
เสียงมัน เออ
นี้ทางเอ่อขวาซ้ายซ้ายซ้าย
ตะขาบมา ตะขาบมาอ้า มันมาตามมันตามไหมมันตามไม่ตามแล้ว
ประหยัดพลังงานไว้สันซาน เฮ้ยเอาอะไรกี่ประหยัดพลังงานไว้เฮ้ย
ตะ
spirit
สปีด
spirit ทำอะไรได้
ระวังตะขาบนะเขาเห็นแต่มันมันมันวางอยู่
เขาได้สปิริตเขามีสปิริตสองอัน
เฮ้ยตามมาตามมาดูสปีริตอะตามมา
ต้อง โอ้ ตะขาบนี่ นี่เร็วๆกี่นี้ตะขาบมา
ไปเข้าภูไม้ก่อนแล้วกัน
กี่ทางซ้ายนี่ทางขวาอยู่ด้วยสัน
ขวาไม่ใช่ทางพี่
เร็วๆกี่รีบเข้าเดี๋ยวตะขาบเห็นเร็วๆ
ไม่
มันมาแล้วมันเห็นยากมันเห็นดีเข้าบ้านมันเห็น
เฮ้ยเจอ
ใครพาเข้ามาเน
มันเห็น มันเห็นซันี่
ย
กี่เข้าบ้าน
รอพลังก่อน ตามอีนี่ตามมานี่ตามมานี่ตามมาแล้วไปตรงนี้ตามไปก่อน
พามันเข้ามา
สปิริตทำอะไรได้อะ
แล้วนี่เดี๋ยว ก่อน
ตายก่อนได้ไหม
นับวิ่งดูวิ่งเร็ว
เฮ้ยขุดได้ขุดได้ขุดค้นน้ำกี่รอบไปไกลๆตรงนี้ขุดได้ เอาสปิริต
เขาจะจุกเองนี่นี่ตัวล่อเองเขาตัวล่อเขาจะจุก
มาเฮ้ยอะไรอะกี้
อย่าเครียด
เฮ้ยประตูขาว
มันจ้าสละเกิน
เขาไม่มีสปิริตอะ
แม่พูดจริงแม่พูดเล่น
เขา
สปิริตตัวหายไปไงสปิริตตัวหายไป
อย่าเครียดอย่า
เฮ้ย
แล้วไง
เครียด
เออใช่
เพราะ
เล่น
กี้
ตัวเอาประตู
เกมเล่น
ลอง
ขาว
เกมนะลูกอย่าเครียด
ดูภาพนี้ดิ น่ากลัวมาก เฮ้ยกุญแจเราต้องหากุญแจ
เออจังรู้จะเสียจริง
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ดูภาพหน้านี้ดูภาพนี้ดิโคตรน่ากลัวนี่
เห็นแล้วเห็นแล้วมาเร็วมาเร็วรีบกลับมา
เนี่ย
เร็วเร็วเร็วรีบไป อู้ยักษ์ ยักษ์มา
เสร็จแล้วจ้ะ มามัดผมให้แล้ว
ฮัลโหล
น้ำให้น้ำก่อน
สวัสดียักษ์
แบบ
เฮ้ยคนออกเกมไปเยอะเรื่อยๆอ่ะดูดิ
หนังลงมาค่ะ
ตอนนี้เหลือห้าคนแล้วอ่ะ
ห้าคนห้าคนผู้กล้าไล่ฆ่าสัตวะ
เออ โอ้ โอ้
หลายตัวจังวะมีหลายตัวจังวะ
ตะขาบ เอ้ยออกไป โอ้มันแคมป์อ่ะ
เพราะว่าไอ้ตรงที่โตขุดหลุมมาตรงนั้นน่าจะใช่แล้วตรงนั้นอ่ะ
ก็ลงหมดเลย
เฮ้ยรอด้วยกี่มาเรารีบไปขุด กี่รอด้วยตัวไหน
อุ๊ย
รู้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 
กำลังขุดอยู่เนี่ยอย่าบังนะ
ไม่ได้บอกโอเค
Yes
เฮ้ยกระโหลกกระดูกเอ้ยกุญแจกุญแจ ได้กุญแจแล้ว
ขุดงาน ดาบเล่มที่สอง
ไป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 
ลงมา ดาบเอ็กคาลิเบอร์ ดาบดำด้วย ขอดูดาบไอ้ดิขอดูดาบก่อน อู้โคตรเท่ ดาบอย่างเท่อินดี้ อินดี้ดิ อินดี้
อ่าเห็นแล้ว
ดาบอย่างเท่ไฟฟ้าออกมากลับ
รู้แล้วตัวถือดาบมาเร็วกลับตัวถือดาบเดี๋ยวเขาเฮ้ยซันได้ดาบแล้วไปไปกลับกลับกลับ กินโลลี่มา
บอกแล้วไอ้หลังไอ้หลังบ้านนี่มันต้องมีอะไรบางอย่าง
เรียบร้อยแล้วไงต่อโอ้มันมา กี้ให้แล้วให้แล้ว
เลยทำอะไรต่อวะ
มันมาหนีหนี ยักษ์มาไททันนะ บอกว่าหนี
ใจเหี้ยเลยอะ
อะไรก็ไม่รู้อยู่ว่าเอาวัคซีนวัคซีนอะไรพวกนั้น เอาแล้วนะยัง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 
ทางนี้ปริศนา
อย่าง
อ่ะเกียร์เพิ่งไปเข้าบ้าน
วัคซีน เอ็ม
วัคซีนเดท
ไปแล้ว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 
โอ้ ข่าวมา
เขาตกใจเขาคิดว่าไททันมันไปแล้วเขาวิ่งตะขาบมาเฉยเลยอะ
And what do we do now?
เอะ
เอาวางแล้ว โอเค เยี่ยม
เขาเขาตายแต่
มัน โอเค
ไปตัด part
มี